อยากจกพุงป๊อปคอนเดอฝากอีพ่อจกหน่อยค่ะอันนี้ก็เป็นฉากเสียงตายจริงๆนะครับไม่ได้จกพุงป๊อปคอนมานานแล้วมาลุกมาโอ้ยๆๆพุงแม่ปองมยั่งยังอยางย่างมันจอยังไ่างั้งนั่งตั่งเอ้ยยยยยยย่เยยย ขอได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวกับอาุยแป๊บเดียวลูกขอขอางท้องนี่นี่ย โออ๊ยโอวยอ๊ยโอ๊ยอ๊พโอ๊ยโอ๊อยโอ้ยโอ๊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 ยโอยโอ๊ยโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอยโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอยโอยโ๊ยโอยโอ๊ยโอยโอยโอ้ยโอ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 ยอยโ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 อ ไอ้เงี้ยเงี้ยเงี้ยไม่ต้องหัวฟังไม่ต้องหัวฟังหัวฟังกัดเลยกัดเลยโอ๊ยขอหน่อยลูกแป๊บเดียวเอฟซีอยากดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเซลแป๊บเดียวเอฟซีอยากดูแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโอ้โหเจ้าเฮ็ดโอยจิไปแล้วโอ้ยนุ่มนิ่มโอ้ยพุงนุ่มนิ่มมาดูว้าโอ้ยิบไปแล้วโอ้ยนี่นี่เน๊ะมาเกินเลยดูได้เท่านี้แหละ โอเคไหมครับโอ้โหแขนมือโอ้ยเป็นแผลเป็นรอยโอ้ยแดงหมดแล้วโอ้ยสุดยอดเจ็บไหมค่ะอยาทำแบบนี้นะลูกเข้าใจไหมหนูอย่าทำตามพี่เขานะเนี่ยไอพี่ป๊อปเนี่ยมันนิสัยไม่ดีเข้าใจไหมลูกนะนี่นี่นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีชอบกัดชอบกัดแค่หยอกเฉยว้ากัดแค่หยอกเฉย ว่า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 เดนนี่นี่โอ้ยว่าว่าฟังบ่าจัดเด็เอ้าวจัอะไรว่าว่าฟังยังอีกไหมอ้าวพี่ป๊อปช่วยดึงหน่อยค่ะมุดเข้าไปยังโดนเนี่ยเอาเอ้าเอาเอาติดหัวมันอี่ออกว่าได้มันออกไม่ได้เลยเนี่ยเอ้ยนี่น้อยนี่แม่เอ้พี่ป๊อบอยู่ไหนนะกระถอยหลังออกไปท้าแม่ถอยหลังยังถอยหลังออกถอยแล้วนี่ไงถอยอีกแม่นบอกออกเลยมันเนี่ยถอยอีก อยถอยไปเอนนอนั่นล่ะเอ้ออุ้ยห้ากว่างึเหม็เป็นหมดถึงน้องหยอกเป็นหยังบ่รุ้เลี้ยงแท้ดอเอ้ยโอยน้องหยอกซื่อๆดอก